ทุกคนรู้ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้คืออะไร แล้วเคยสงสัยกันไหมว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันผลิตขึ้นมาได้อย่างไร เราจะไปไขความลับกันที่ไทยสปิริตกันค่ะ อีกสักรอบไทยสปิริตค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าไทยสปิริตเนี่ยมีการผลิตที่หลากหลายรูปแบบมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาเจาะเรื่องเบียร์กันดีกว่า รู้ไหมคะว่าเบียร์แก้วหนึ่งที่เราเอามาดื่มมา drink กันเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่าย ๆนะคะ มันผ่านกระบวนการและขั้นตอนที่มีความพิถีพิถัน โดยจะเริ่มจากการนำมอลต์นะคะ มาปุ๊บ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 แล้วนำมาต้มเพื่อให้เอนไซม์ในมอลต์ช่วยมาย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาล ทำการกรองและชะล้างน้ำตาลที่ติดอยู่กับตัวมอลต์จากนั้นก็นำน้ำที่แยกออกมาได้หรือน้ำ wort ออกมาต้ม และเติม hop ลงไปเพื่อเพิ่มความขมและกลิ่นหอมเฉพาะตัว พอต้มเสร็จก็พักให้เย็น และเติมยีสต์ลงไปเพื่อให้ยีสต์กินน้ำตาลและเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ พอหมักได้ที่แล้วก็จะทำการกรองพวกเศษยีสต์ออก เพื่อให้ได้เบียร์ที่มีความใส จากนั้นก็จะนำไปบรรจุขวดหรือกระป๋อง แล้วขนส่งมาถึงมือเรา จากเมล็ดข้าวสู่เบียร์แก้วโปรด งานคราฟต์ที่มีทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปะรวมกันในแก้วเดียว นอกจากนี้พี่ๆจากทีมอุดมคติยังพาเราไปชิมเบียร์ชนิดต่างๆ บอกเลยว่าแอบฟินฟินบางอันก็ขมขมบางอันก็หวาน บางอันก็อร่อยกลมกล่อมค่ะ และสำหรับคนที่ทานเบียร์ได้แล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปแล้วก็คิดดูนะคะว่าเบียร์แก้วแรกของคุณนะคะ รสชาติเป็นอย่างไร อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ บ๊ายบาย